สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปง่ายๆสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องสุขภาพของช่องปากเหมือนเดิมนะคะ และด้วยหัวข้อเรื่องแก้ปัญหากลิ่นปากภายในหนึ่งนาทีโดยไม่ต้องไปหาหมอฟัน เช่นเดิมค่ะ เหมือนคลิปที่แล้วที่แนะนำเกี่ยวกับสุขภาพการดูแลช่องปากด้วยยาสีฟันโปรเดนเต้นะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิควิธีการแก้ปัญหาง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ โดยที่ถ้าเรามียาสีฟันโปรเดนเต้ไว้นะคะ ปัญหากลิ่นปากเพื่อนๆก็จะหมดไปค่ะ คลายกังวลไปแน่นอน เพราะว่าด้วยสรรพคุณของเขาแล้วก็คือมีตัวยาทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ เรามาฟังกันอีกรอบค่ะ ห้า อย่างนั้นคืออะไร หนึ่งนะคะ โปรโพลิสนะคะ จะลดแบคทีเรียในช่องปากนะคะ สอง โพแทสเซียมไนเตรตนะคะ ลดอาการเสียวฟันนะคะ สามนะคะ ก็จะมีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุค่ะ สี่นะคะ มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ค่ะ ช่วยให้เพิ่มเพิ่มความสดชื่นในช่องปากนะคะ แล้วก็สมานแผลด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ พระเอกข้อที่ห้านะคะสำหรับวันนี้คือไซโครเด็กซ์ตินค่ะ ไซโครเด็กตินเนี่ยค่ะ เป็นสารสกัดที่สามารถดักจับกลิ่นปากได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทานอาหาร หรือเรามีกลิ่นปากสะสมระหว่างวันเวลาที่เราไม่ได้ทานอะไรเลย บางคนจะเคยเป็นใช่ไหมคะ รู้สึกรู้สึกว่ามันไม่สบายปาก มีกลิ่นบูด มีกลิ่นเปรี้ยว มีกลิ่นอะไรอยู่ในลำคอแล้วก็น้ำลายบูดแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะไซโคเด็กตินสามารถดักจับกลิ่นปากได้เลย วิธีการง่ายๆค่ะ ถ้าเรามียาสีฟันโปรเดนเต้เราก็ไม่ต้องไปพึ่งหมอฟันค่ะในระหว่างวันแบบนี้นะคะ บีบมาแค่เม็ดถั่วเขียวนี่ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ แตะลงไปที่ลิ้นเลย อืม กลั้วให้ทั่วปากให้ทั่วฟันนะคะ แล้วก็กลืนลงไปได้เลย ปริมาณน้อยมากๆค่ะ ไม่ส่งผลอันตรายแน่นอน อีกอย่างจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากนะคะ และไซโคเด็กซ์ตินเนี่ยค่ะ ดักจับได้นะคะ ถึงอนูเซลล์เลย อนูเซลล์ที่บอกนี่ก็คือขอบขอบลำคอเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราโล่งสบายนะคะ แล้วก็ดักจับกลิ่นปากที่มันอยู่ข้างในค่ะ บางคนกลิ่นปากเนี่ยมันสะสมอยู่ในนี้นะคะ เราไม่สามารถล้วงเข้าไปได้ บางทีแปรงฟันยังสังเกตไหมคะ ข้างในเนี่ยเราต้องล้วงให้ถึงนะคะ ไม่งั้นกลิ่นปากก็ยังอยู่ นี่เลยค่ะ แนะนำนะคะ แก้ปัญหาภายในหนึ่งนาทีโดยไม่ต้องไปพึ่งหมอฟันนะคะ ด้วยมีการมียาสีฟันโปรเดนเต้แบบนี้นะคะ พกไว้สักหลอดนะคะ ไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าสรรพคุณเขาดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใช้ตอนกลางคืนก่อนนอน ตอนเช้าไม่มีกลิ่นบูดแน่นอนค่ะ สังเกตได้ถ้าคุณลองเอาไปใช้และใช้อย่างต่อเนื่อง สุขภาพฟันของคุณก็จะดีด้วยนะคะ เพราะว่าจะลดอาการเหงือกล้น หรือลำมะนาดหรือเกี่ยวกับคอฟันสึกได้เป็นอย่างดี หินปูนก็ช่วยได้นะคะ ยังไงลองดูนะคะ แล้ว จะรู้ว่าสรรพคุณของเขาหนึ่งหลอดมันคุ้มค่าจริงๆแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องไปหาหมอฟันนะคะหนึ่งนาทีก็ทำได้ค่ะไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ